อ่าฮะจะเลี้ยวไปเรื่องดอกเบี้ยสักนิดนึงไหมครับพี่สุรชัย
อย่า เฮ้ยดีดีดี
อ่าฮะ
อืม
วันนี้เนี่ยกนง.
วันนี้
ก็ทุบดอกเบี้ยนโยบายลงมาต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์เหลือ 0.5%
อันนี้เกินคาดนะเพราะ
เกิน
อ่าฮะ
ว่าที่คาดไว้ก็คือว่า
คาดเกินคาด อืม
น่าจะคงไว้ก่อน
ครับ
ครับ
แล้วก็เก็บก็เรียกเก็บไม้ตายเอาไว้เก็บ ไว้ก๊อกสองก๊อกสาม
อืม
อืม
นะครับก็ไม่คิดว่ามติก็4-3นะ
ครับ อ่า
4-3
ชิวเฉียดนะ
อ่าฮะ
ครับ
อ๋อ
ลดไปอีกสลึงหนึ่งก็เหลือ50 ตังค์
ครับ
อืม
อ่าฮะ
ก็ถามว่าลดแล้ว ประชาชนหาเช้ากินค่ำได้อะไรไหม
เออก็ไม่ได้ก็เข้าไม่ถึงอยู่ดี
เดี๋ยวคอยดูนะ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็จะมีแบงค์แบบประเภทรีบชิงลด
ก็เข้าไม่ถึง ครับ
ลดเงินฝาก
ดอกเบี้ย เงินฝาก
<laughs>
ลดดอกเบี้ยเงินฝากสลึงหนึ่ง แล้วก็ลดดอกเบี้ยเงินกู้ประกอบฉากอีกครึ่งสลึง
เออ อืม
ครึ่งสลึง
อืมอืมอืม
ครับ
ผมฟันธงเลย
อ่าฮะ
เพราะว่าอย่างนี้
ครับอืม
เพราะว่ามันเป็นเหมือน อะไรอ่ะมันเป็นเหมือนสไตล์ของแบงก์รัฐแบงก์เอกชน
อ่าฮะ ครับ ครับ
คือวันที่ดอกเบี้ยขึ้น
อืม
ทั้งสองขาพรวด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 
ใช่ใช่
ครับ
ขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากครึ่งหนึ่งครึ่งสลึงดอกเบี้ยเงินกู้สลึงหนึ่ง
ครับ
อืม
เออ
แต่พอดอกเบี้ยขาลง
ครับ
ดอกเบี้ยเงินฝากสลึง
เออ
ดอกเบี้ยเงินกู้ MOR MLR MRR ลด
ครับ
ทีละครึ่งสลึง
ครับ
ครับ
เออ
ถ้าผู้ฟังผู้ชม
ครับ
ครึ่งสลึง
ครึ่งสลึง
คือ
125
0.12
0.125
อืม125
อ่าฮะ
ทั้งที่กนง.เนี่ยลดครั้งละ 0.25
0.25
ใช่ครับ
สลึงหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วลดครั้งนี้เป็นครั้งที่
เออ
4 ครั้งเนี่ยลดมาบาทหนึ่งแล้ว
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เงินฝากเนี่ย ดอกเบี้ยเงินฝากลดมาหลงจ้ง
อ่าฮะ
ลดมาบาทหนึ่งเท่ากัน
อ๋อครับอืม
เวลากนง.ลดเท่าไหร่ดอกเบี้ยฝากลดเท่านั้น
ครับ ดอกเบี้ยเงินฝากลดเท่านั้น <laughs> ครับ
อืม
แต่ดอกเบี้ยเงินกู้ลดทีละครึ่ง
อ่าฮะ อ่า
ครับ
คืออันนี้ผมว่าจะถามพี่บ๊วยกับอาจารย์อารักษ์นะ เราไปฟ้องสคบได้ไหมฮะ
ครับ
อ่าฮะเออ
เอาเปรียบผู้บริโภค
ผมว่าสคบก็คงเขี่ยลูกออกอะเพราะว่าการบริหารนโยบายการเงินอยู่ที่แบงก์ชาติ <laughs> สคบ
เพราะงี้ครับประเด็นที่หนึ่งคือเวลาลดอย่างนี้มันดูเหมือนไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่
อ่าฮะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะถ้าเกิดลดดอกเบี้ยเงินฝาก4ครั้งบาทหนึ่ง
อืม
ดอกเบี้ยเงินกู้4ครั้งมันแค่50 ตังค์
เออ
นี่ก็ประเด็นที่หนึ่งนะ
อืม
เดี๋ยวว่างๆเราค่อยมาชำแหละ
อือฮึ อืมอืม
กับประเด็นที่สองทิ้งไว้ก็คือ
ครับ
ดอกเบี้ยเงินกู้ที่ลดเนี่ยคือไปผูกกับ MOR
เออ
MLR
ครับ
และก็ MRR
อา
ซึ่งฐานดอกเบี้ยตระกูล M เนี่ย
ครับ
เป็นฐานดอกเบี้ยลูกค้าชั้นดี
เออ
MOR คือลูกค้า Overdraft ชั้นดี
ครับ
MLR คือลูกค้าเงินกู้ชั้นดี
เออครับ
MRR คือลูกค้า
อืม รายย่อย
รายย่อยชั้นดี
ครับอืม
แต่ในโลกความเป็นจริงพวกชั้นไม่ดีหรือชั้นที่ไม่ค่อยจะดี
อืม อะฮะ
มันมียอดบวกทุกคน
บวกเออใช่
บวก 1.5 บวก 2 บวก
อืม
ครับ
3 บวก
ครับ
4 บางแบงค์เนี่ย MRR บวก 7 บวก 8
โอ้โฮ อะฮะ
โดยเฉพาะ SME รายเล็ก โดย
ครับ
อืม
เฉพาะผู้ประกอบการรายเล็กๆที่ถูกมองว่ามีความเสี่ยง
เออ
ฉะนั้นเนี่ยก็ผมก็ไม่ค่อยดีใจ
ครับ อะฮะ
ค้าผู้ประกอบการเล็กๆ
ครับ
เพราะว่า หนึ่งลด M ลดนิดเดียว
ไม่ได้ประโยชน์อืม ครับ
เออ
M ก็ยัง5กว่า6เกือบ6นะอาจารย์
ครับ
ใช่ครับใช่ครับเกือบหก
มันถ่างกันเยอะไหม
อืม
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 เยอะมากครับ
ฐานดอกเบี้ย
อืม
นโยบาย50ตังค์
ครับ
แต่ฐาน M เนี่ยปาเข้าไป
เออ
5กว่า6
5กว่า6 เออ5ถึง6ครับ
อืมอืม
อะฮะ
อันนี้เขย่งไปครั้งที่หนึ่ง
ถ้า ครับ
แต่รายย่อยลูกค้าที่เรียกว่าลูกค้าทั่วไปก็มีบว
เออใช่ๆ
กไปอีก4บวกไปอีก5บวกไป6มันเป็น2 หลักเลย
อืมอืมอืมื
อ มครับ
เห็นไหมครับ
ใช่ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นคนที่ถูกบวกเนี่ยไม่ได้รับอานิสงส์เท่าไหร่
อืม
อาใช่ๆก็ต้องรอดูว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
สรุป
ครับ
สรุป
แบงก์จะประกาศดอกเบี้ยออกมาไงแต่
ครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้า
ที่แน่ๆคือว่า
มันมีเรื่องที่น่าสนใจ2ประเด็นนะครับพี่บอยพี่สุรชัยครับ
ครับ
น่าสนใจอันแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของ สามรายนะครับ
ครับ
สามรายที่บอกว่าไม่ควรจะลดนะครับท่านให้ความเห็นค่อนข้างดีท่านบอกว่าก็ต้องไปทำไอ้มาตรการต่างๆให้มันมีประสิทธิภาพก่อน
เออ เออครับ
ครับคือท่านมองว่ายังสามารถ ยังไม่ต้องลดอ่ะก็คือไอ้มาตรการที่คุณออกไปอ่ะคุณช่วยทำให้มันดีได้ไหมคือตอนนี้เนี่ยเขากังวลอะไรเขากังวลเรื่องเศรษฐกิจมันหดตัวมากกว่าที่คาดการณ์นะครับเงินเฟ้อติดลบมากกว่าที่ประเมิน
อืม ครับ ครับใช่ใช่ เออ
อุปสงค์การลงทุนในประเทศหดตัวการส่งออกท่องเที่ยวและที่สำคัญก็คือความเสี่ยงจากการผิดนัดชำระหนี้
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เงินบาทที่กลับมาแข็งค่าซึ่งไม่เป็นไรช่างมันแต่ความเสี่ยงจากการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยก็มีมาตรการแบงก์ชาติออกมาแต่ปรากฏว่าไอ้มาตรการนั้นมันใช้ไม่ได้เลยครับพี่บ๊วยพี่สุรชัยครับวันนี้ผมเพิ่งคุยกับคนที่เป็นผู้ประกอบการหรืออะไรที่อยู่ใน
อือฮึ อา ครับ อ๋อ ครับ ครับ
SME เนี่ยนะครับเขาบอกเลยครับเขาบอกว่าสินเชื่อซอฟท์โลนเนี่ยนะครับของแบงก์ชาติเนี่ยนะครับแบงก์ปล่อยแค่2ปี
อะฮะ เออ ครับ เออ
นะที่แบงก์ปล่อยแค่ 2 ปีหมายความว่าถ้าเขาคืนแบงก์ชาติลูกค้าต้องคืนหมดด้วย
อะฮะ ครับ อืม ครับอืม
ถูกต้อง
ครับแล้ววิธีคิดของเขาเนี่ยนะเขาคิดแบบ
อือฮึ
flat rate เลยครับให้ผ่อนชำระคือเดือนที่7ปุ๊บคุณต้องผ่อนเลยแล้วก็หารระยะเวลาที่เหลืออยู่อีก18เดือนนะครับ
ครับ เออ ครับ
เขาก็บอกว่าแล้วกู้มา20ล้านนะฮะจะต้องเอามาทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆเนี่ยเขาผ่อนไม่ไหวหรอก
เออ ครับภายใน2 ปี
แต่ปรากฏว่าแบงก์ ใช่ครับแบงก์จะทำแบบนั้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นถามว่านะครับใครมันจะรับภาระตรงนี้ได้มันก็เป็นภาระใหญ่หลวงมากๆเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น
เออ ครับ เออ ครับ
จริง
ตรงนี้
อืม
ก็เป็น
ที่มันเป็นจุดพิจารณาอันหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็พี่บ๊วยอาจารย์สุชัยจำได้นะครับที่คุณนวพรเคยทำหนังสือ
เออ
ใช่ใช่
ฉบับหนึ่งนะครับถึงแบงก์ชาติ
อะฮะ
จำได้ครับ
ในนั้นเนี่ยท่านเคยพูดถึงเรื่องหนึ่งก็คือว่าการที่แบงก์ชาติมีนโยบายดอกเบี้ยต่ำเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วไม่พยายาม enforce ให้แบงก์เนี่ยทำอะไรที่มากกว่าที่ควรจะทำมันจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าการ
อา
ไซฟอนเงินนะครับ
อ๋อ
ก็คือจากเงินฝากควรจะอยู่กับแบงก์
ครับๆครับ อืม
safe แล้วก็แบงก์เอาไปลงทุนให้มีความปลอดภัยมีการแบ่งคนที่มีเงินอยู่จะเอาเงินฝากไปลงทุนโดยตรงกับบริษัทต่างๆมันก็เลยเป็นที่มาของการออกหุ้นกู้มหามโหฬารเนี่ยครับแล้วก็เป็นการบอกว่าจะเป็นการออกตราสารหนี้นะครับอื่นๆ
ครับ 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 เออ อะฮะ อืม
non investment grade ก็สามารถจะออกหุ้นกู้ได้อะไรได้จนเวลาเนี่ยมันก็จะเกิดความเสียหาย
ครับ อา
เขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าแบงก์ชาติเนี่ยเขาเรียกว่านโยบายต่างๆลดดอกเบี้ยที่ทำไปเนี่ยมันไม่ได้ผลมันไม่ได้ผลเลยพูดตรงเขาบอกก็อย่างที่พี่สุชัยบอกมันก็ไม่ได้ผลจริงๆนะครับอันนี้ไปประเด็นที่ 2ที่แบงก์ชาติอยู่ในรายงานก็คือเขากังวลเรื่องสหกรณ์ออมทรัพย์ครับ
อืม อือฮึ ครับ ครับเออ เออ อะฮะ อ๋ออะฮะ
สหกรณ์ที่ได้รับความเสียหายจากการที่ไปลงทุนในตราสารหนี้ต่างๆนะที่เราเห็นชัดเลยที่โดนแน่ๆเลยคือ
เออ ครับ อืม 82 สหกรณ์การบินไทย40,000กว่าล้าน
การบินไทย มีหนี้ ใช่ครับครับ
อือฮึ
40,000 กว่าล้านจาก 70,000 ล้านนะครับเนี่ยครับนี่คือความเสียหายที่รอเราอยู่เห็นเลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแบงก์ชาติเริ่มแสดงความกังวลอย่างมากเพราะรายการปล่อยเงินกู้แบบนี้เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าสหกรณ์ก็ดีประชาชนแบบพวกเราที่มีเงินเหลือก็ดีเนี่ยนะครับวันดีคืนดีจะไปลงทุนในหุ้นกู้ซึ่งมันเป็นตราสารหนี้เนี่ย
ครับอือฮึ อืม อืม ครับ
โดยที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพในการอ่าน credit risk เนี่ยนะครับ
อา อา
มันยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าคุณควรจะไปลงทุนผ่านธนาคารเพราะธนาคารเนี่ยอย่างสมมุติว่าเกิดเสียหายหรืออะไรขึ้นมาในธนาคารมันก็ยังเป็น
ครับ ครับ อืม
portfolio ใหญ่ๆใช่ไหมครับแล้วก็มีการอ่านเครดิตมีการเคี่ยวบางทีก็ไม่ปล่อยบางทีนู่นนี่ไปอะไรไปเพราะฉะนั้นเราเอาเงินฝากไปฝากธนาคารไว้ธนาคารไปหาประโยชน์มันก็จะได้
อา ครับ อืม ครับ
save เราในระดับหนึ่งแต่ถ้าเราข้ามธนาคารไปลงทุนเองเราต้องรับความเสี่ยงตรงๆนะเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยสหกรณ์ต่างๆเนี่ยเขาก็เอาเงินไปฝากแบงก์
อะฮะ เออ ก็ ครับ
ครับแต่ต่อมาด้วยนโยบายดอกเบี้ยต่ำของแบงก์ชาติเนี่ยแล้วมันไม่โอเคเขาก็เอาเงินพวกนี้ไปลงทุนโดยตรงเอง
ใช่ใช่ เออ เออ อืม
มันก็เลยเกิดความเสียหายมากมายก่ายกองเลยนะครับแล้วก็ยังไม่รู้จะเจออีกเท่าไหร่ครับ
ครับ
อาจารย์อารักษ์นี่อาจารย์อารักษ์เขี่ยไปก่อนแล้วเนี่ยเห็นไหมบอกว่า
<laughs> ครับอ่ะ ครับ
ครับ
เราจะแตะนิดๆพอนี่เล่นเปิดแล้วนะ
<laughs> แล้ว เราผ่านเรื่องเครียดๆครับ
ได้ครับผมต่อนะ ผมต่อนะ
ครับดีครับดีครับ
คือ วันนี้มันมีผู้เล่นที่คุมเกมนี้ทั้งฝั่งเงินฝากฝั่งเงินกู้ฝั่งออก
ครับ
อ่าฮะ
ฝั่งหุ้นกู้ฝั่งออกกองทุน BSF
ครับอ่า
อืม
ถ้าอาจารย์จะคิดต่อเนี่ยนะ ผมเคลียร์ต่อก็คือ
ครับ
มันเป็นเรื่องที่มันร้อยกันหมดอะ
เออ
ไอ้หุ้นกู้การบินไทยไม่ต้องห่วงหรอกครับถ้าเกิดเขาออกกองทุน BFS จำได้ไหม400,000
ครับครับใช่
ครับ
ซึ่งตอนนั้นมันจะมาช้อนอยู่แล้ว
อ่า
อืม
อ่า
แล้วจริงๆหุ้นกู้ที่อยู่ในการบินไทยเนี่ยที่สหกรณ์ถือเนี่ยก็
ครับ อืม
ตอนนี้มันยังไม่ครบดีล
ครับอ่าฮะ
ที่เป็นครบดีลปีนี้ประมาณ10,000เนี่ย
อ่า อ่าฮะ
ผมก็คิดว่าก่อนหน้านี้ถ้าการบินไทยไม่เข้าฟื้นฟู
เออ
กองทุนที่ว่าเนี่ยโดยใครดูแลล่ะเขาก็ต้องมาดูแลมาช้อนอยู่แล้ว
อ่า ครับอ่าฮะ
กลับมาที่ดอกเบี้ย
ครับ
ยิ่งลด
อืม
จริงๆผมเคยพูดว่ายิ่งลดแบงก์ยิ่ง happy นะ
อ่าฮะ
ดอกเบี้ยยิ่งต่ำยิ่งเตี้ยแบงก์ยิ่งชอบ
ครับ ใช่
เพราะตอนปล่อยกู้ผมบอกแล้ว ว่า
เออ
ปล่อยกู้เนี่ย คนที่ได้อานิสงส์อ่ะก็คือพวกที่ได้ตระกูลเอ็ม
อือฮะ เออ
อืม
คือลูกค้ารายใหญ่ชั้น
ครับ
แต่เวลาลดขาฝากเนี่ยมันลดทั้งกระดาน
อืม ครับอืม
ต้นทุนลดทันที
ลดทั้งกระดานแล้วลดไปจนถึงออมทรัพย์
อ่าฮะ
saving ซึ่งตอนนี้มันแทบจะไม่เหลืออยู่แล้ว
อ่าฮะ ครับ
แล้วถ้าคนมันมีเงินเก็บเงินก้อนสักก้อนหนึ่ง
อืม
ถ้าเกิดเจอดอกเบี้ยไม่ถึงบาทเจอดอกเบี้ย
อืม
fix ไม่ถึงบาท
ครับ
พี่บ๊วยมีเงินฝากอยู่ ล้านหนึ่ง
ครับ
ดอกเบี้ยตอนนี้ลดมาเตี้ยจนถึงไม่ถึงบาทแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
เวลาเขาออกบอน ออกพันธบัตร
อืม ครับ
ออกพันธบัตรเราไม่ทิ้งกัน2.50 บาทเนี่ย
อ่ารีบเอาไปซื้อเลย
ไปไหมไป
ไปสิรีบไปซื้อเลย
อาจารย์ขอต่อแค่นี้พอได้ไหม
<laughs> อ่ะ
เก็บไว้วีคหน้าไหม
เราก้าวข้ามเรื่องเงินเงินทองทองไปเรื่องผ่อนคลายบ้าง
เก็บไว้วีคหน้าไหม คือวีคหน้ารอแป๊บหนึ่งรอว่าจริงก็ปรากฏว่าแบงก์พาณิชย์เนี่ยเขาจะเริ่มลดดอกเบี้ยจริงไม่จริงอย่างที่เราดักคอไว้ก่อน
ครับ อ่า ครับแล้วก็ดูว่าน้ำลายของนายกวันนี้ขลังไหมเพราะว่าวันนี้นายกเนี่ยไปจับเข่าคุยกับสมาคมธนาคารไทยมาอ่าฮะดูว่าน้ำลายนายกจะขลังไหมอ่าฮะ
โอ้ยท่านชื่นชมมากเลย ท่านชื่นชมมากเลยท่านชื่น
ครับครับ